สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผมวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด นะครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารกันนะครับ ในเรื่องของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็มีการจ่ายเงินค่าไร่อ้อยกันด้วยครับผม รายละเอียดติดตามรับชมได้พร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนครับ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้ครับถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ มีการประกาศรายละเอียดดังนี้นะครับ นี่ ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงครับขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งกันได้ครับ โดยเฉพาะพื้นที่ ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านในพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงครับ โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ขอให้ประชาชนนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด ครับ สำหรับไทยตอนบนจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับ ถึง อ่า ถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกออกนะครับ และภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยอดภูมีอากาศหนาว ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งด้วยนะครับ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยครับผม ก็ประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ พื้นที่ของท่านอากาศหนาวฝนตกหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ผมจะเห็นข่าวในเรื่องของน้ำท่วมกันด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ พื้นที่ของท่านนะครับสถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วนะครับผมส่วนข่าวต่อไปมาดูเรื่องของนะครับ การจ่ายเงินสำหรับชาวไร่อ้อยนะครับโรงงานน้ำตาลนะครับนัดโอนเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายเงินตามนะครับให้ชาวไร่อ้อยข่าวดีสำหรับชาวไร่อ้อยเมื่อโรงงานน้ำตาล หลายแห่งได้ประกาศกำหนดจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปีการผลิต หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับโดยมีการกำหนดโอนเงินของแต่ละโรงงานดังนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานจำกัดครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเป็นบริษัทสหเรืองจำกัดโรงงานน้ำตาลพิมายโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด โรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะครับโรงงานน้ำตาลสีคิ้วนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด บริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีนะครับผมก็ประกาศกันในส่วนของรายละเอียดนะครับจะเป็นดังนี้ว่าเดี๋ยวผมดูข่าวให้นะครับก็คือ จะเป็นราคาในอัตราตันละ สามจุดแปดสาม บาทนะครับค่าความหวาน ซี ซี เอส ละ ศูนย์จุดสองสาม บาทนะครับ ราคาอ้อยขั้นสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทแปดสิบสาม สตางค์ต่อตันราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันคงเหลือเงินเพิ่มค่าอ้อยสุทธิ สามบาทแปดสิบสาม สตางค์ต่อตันนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดของการจ่ายเงินนะครับเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปีการผลิต หกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับโอเคก็แสดงความยินดีกับ ผู้ปลูกอ้อยทุกท่านด้วยนะครับผมรายงานข่าวประมาณนี้นะครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้นะครับอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยเพื่อความเป็น กุศลกับตัวเรานะครับทั้งเรื่องของการรักษาศีลทั้งเรื่องของการได้มาซึ่งโภคทรัพย์ได้มาซึ่งเหตุปัจจัยความสุขเหตุปัจจัยซึ่งการบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับสู้ๆกับวันทำงานวันนี้กันด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel แล้วก็ทุกทุกท่านที่ต่อสู้กับการทำงานกันด้วยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ